ก็วันนี้นะครับกศน.อำเภอจุนของเราได้นำนักศึกษานะครับจำนวน 5 ท่านนะครับตามนโยบายของสำนักงานกศน.นะครับซึ่งวันนี้นักศึกษา 5 คนของเรานะครับมาฉีดวัคซีนเข็มแรกกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราเข้ามาตอนก่อนหน้าที่จะเข้าหอประชุมตรงนี้นะครับเขาจะมีการวัดไข้ก่อนครับจากนั้นก็จะมาวัดความดันแล้วก็มาซักประวัตินะฮะเขาจะให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามารอที่จุดรับเอกสารที่จะรอฉีดนะครับตอนนี้ นักศึกษาของเรา5ท่านนะครับก็ได้เข้าไปต่อคิวในการรับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูความรู้สึกของนักศึกษานะครับก่อนที่จะฉีดนะครับว่านักศึกษาเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับครับก็เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของนักศึกษาของเราก่อนนะครับก่อนที่เขาจะฉีดนะครับว่ามีความรู้สึกกันอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวครูจะถามนิดนึงว่าชื่ออะไรแล้วก็ระดับไหนแล้วก็วันนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างในการมาฉีดวัคซีนในครั้งแรกในครั้งนี้ครับชื่ออะไรครับผม
ชณรงค์ อิ่นแก้วค่ะ
อยู่ระดับอะไร
อยู่ระดับม.ต้นค่ะ
ครับก็มีความรู้สึกว่ายังไงบ้างเดี๋ยวเราจะฉีดแล้วเนี่ย
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นก็ เป็นครั้งแรกใช่ไหมเข็มแรก
ใช่ค่ะ
ครับก็นะฮะน้องก็ไม่น่ามีปัญหานะครับก็นักศึกษาของเราก็เราให้ผู้ปกครองนะครับมาดูแลอยู่ข้างนอกอยู่แล้วนะครับแล้วก็นักศึกษาหลายๆท่านเดี๋ยวถามอีกคนนึงนี่นักศึกษาของเรานะครับชื่ออะไรแล้วก็อยู่ระดับไหนนะฮะ
ชื่อณัฐพล จันทิมาครับ
ครับระดับไหนลูก
ม.ปลายครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึกที่จะมาฉีดวัคซีนวันแรก
ตื่นเต้นมาก
<laughs> กลัวไหมกลัวไหม
ตื่นเต้นมากเริ่มกลัวแล้วครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมที่ดีนะครับนักศึกษาของเราลงทะเบียนอยู่5ท่านนะครับตอนนี้ก็มากันครบแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับถ้าฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะมีสถานที่ให้กับนักศึกษานั่งพักแล้วก็จะให้นักศึกษาที่ไม่มีอาการวิงเวียนศีรษะหรือว่าไม่มีอาการอะไรก็สามารถกลับบ้านได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูผลของนักศึกษานะครับเมื่อกี้ไปฉีดมาเป็นยังไงบ้างครับลูก
ชื่อทัศสุดาองศาค่ะ ระดับม.ต้นค่ะ
อ๋อม.ต้นเมื่อกี้ไปฉีดเข็มแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
เจ็บไหมเจ็บไหม
ก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ค่ะ
คุณหมอแนะนำยังไงบ้างหลังจากที่เราฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ให้ยกของหนักค่ะ แล้วก็กินน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
ครับก็เมื่อกี้นะครับก็หลังจากที่ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับคุณหมอก็จะมีการ แนะนำนะครับว่าหลังจากนี้ให้พักผ่อนให้เพียงพอเนาะอย่าเพิ่งยกของหนักใช่ไหมอย่าเพิ่งยกของหนักแล้วก็อย่าเพิ่งออกกำลังกายที่ ต้องใช้แรงเยอะๆนะครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีการพักฟื้นนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับกศน.อำเภอจุนของเรานะครับท่านผู้บริหารนะครับท่านผอ.วิรวรรณชัยมงคลนะครับก็ได้ให้คณะครูนะครับมาติดตามผลการดำเนินงานการฉีดวัคซีนให้กับนักศึกษากศน.ในวันนี้นะครับและมาอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษากศน.นะครับในการฉีดวัคซีนนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับกศน.อำเภอจุนนะฮะก็ขอรายงานผลการดำเนินงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วครั้งต่อไปกศน.อำเภอจุนเราจะมีกิจกรรมอะไรนั้นอย่าลืมติดตามแล้วก็รับชมกันทางเพจกศน.อำเภอจุนแล้วก็ YouTube ของกศน.อำเภอจุนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ